สวัสดีค่ะ น้องๆชาวเมือง Lovely Sakura มาพบกับพี่แตงกวากันแล้ว เนื่องจากมีคนให้ ไอ ดี เมืองโมมิจิกับพี่มาค่ะ ซึ่งเป็น ไอ ดี ต่างชาติ ไหนๆเกมเนี่ยเขาก็ไม่ได้อัปเดตมาครึ่งปีแล้วนะคะ เอาเป็นว่าเราดูเมืองโมมิจิทิปไปก่อนแล้วกัน มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมากรอก ไอ ดี เริ่มต้นที่ เก้า สาม หนึ่ง หก สี่ เจ็ด เจ็ด แปด สาม สาม แปด สอง หนึ่ง เจ็ด ค่ะ โอเค เลขถูกต้องทุกตัว Connecting กันเลยค่ะ และนี่คือเครดิตนะคะ โบบาเวอร์ซากุระ อยากเห็นแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูเมืองโมมิจิทาวน์แบบทิปกันเลยค่ะ และสำหรับ feel ของเมืองโมมิจิเนี่ยนะ ก็จะเป็นเมืองในญี่ปุ่นช่วงฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ซึ่งเป็นช่วงที่ใบไม้เปลี่ยนสี ตอนนี้ prop ขึ้นมาครบแล้วค่ะ เราก็จะได้ feel ในการต้องผ่านอุโมงค์เข้าไป มาคุณแดเนียลเข้าเมืองโมมิจิกัน ระวังรถด้วยนะ ดูสิคะ ภายในบริเวณที่จำลองตัวเมืองเนี่ยใบไม้กำลังเปลี่ยนสีสวยเชียว แล้วก็รถตู้ติดหล่มซะด้วย ทางซ้ายมือแล้วก็ฝั่งที่ตรงไปเนี่ยก็จะมีศาลเจ้า ซึ่งเป็นตึกทรงสูง นี่ขนาดได้ดูแบบทิปนะคะ ก็ยังรู้สึกว่า location มันสวยงามมาก คือแบบเห็นแล้วเนี่ยรู้สึกว่าอยากให้เขาอัปเดตของจริงมากๆเลย เนี่ยดูเป็นแนวทางนะคะ ถ้าน้องๆคนไหนพอมีเวลา ก็ลองไปสร้างเมืองโมมิจิในรูปแบบของตัวเองดู แหมดูท่าทางแม่สาวนัตสึจะชอบเมืองโมมิจิทิปนะคะ เพราะเธอสนุกสนานใหญ่เลย และสำหรับโซนด้านหน้าโรงเรียนนะคะ ก็จะเป็นทางตันเหมือนกัน แต่ว่ามีการประยุกต์ใช้พื้นที่หน้าโรงเรียนให้เกิดประโยชน์ และโซนนี้ล่ะค่ะเป็นโซนโมมิจิปาร์ค ซึ่งเป็นการจำลองสวนสาธารณะ มีน้ำพุแล้วก็มีร้านค้า ก็เรียกได้ว่าพาท่านผอ.เนี่ยมาต่างโลกเลยนะคะ เพราะว่าแกไม่ได้เดินอยู่หน้าโรงเรียนอีกต่อไป โอเค ก็ไม่รู้ว่าคุณแดเนียลหายไปไหนซะแล้วนะคะ อ่ะ ไม่เป็นไร พี่ปิดรายการเองก็ได้ ถึงแม้จะเป็นเมืองโมมิจิทิป แต่ความร่มรื่นและ location ไม่ทิปนะคะ สำหรับใครที่อยากดูจำลองสถานการณ์วันที่อาซอก่อเหตุ พลาดไม่ได้ในอีกสักครู่ค่ะ เอฟ ซี ดั้งเดิม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และ เอฟ ซี ใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามและกระดิ่งช่อง แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย